นี้นี่แม่ง
เอ้ยเป็นไรสี่ร้อยแหละ
อย่าเข้าใจผิดแบบนั้น
ว่าแมวทองเขารวมกันดีมากเลยโอ้ไม่ใช่แค่แมวทองหรอกทีม top tier ของของไทยอ่ะเขารวมกันดีหมดทุกทีมเลย
ไม่แต่หลังแข่งไงพี่ขอแค่หลังแข่งทีเดียว
จอนคอนจอนคอนมีแปดคน
โดนกู้แมวเข้าใจอยู่แล้ว
เจอกู
ให้กับคุณพารอยด้วยนะฮะ
อะไรนะพี่
ทีม top tier ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือเป็นทีม top top อะคือเขารวมกันเก่งทุกคนเลย
อยากเหรอทำไมนะยังอยากจะไปอยู่ไหมใครไม่อยากไปวะพี่นั่งแคมป์ไปเป็นเดือนเลยก็เพื่อรายการนี่แหละบอกให้
ทำไมพี่อาร์ตจะบอกว่าพวกผมไม่มีโอกาสแล้วเหรอ
พวกผมมาเล่นกันอย่างเต็มที่พี่
พี่กำลังดูหมิ่นอ่ะ
ถูกแล้วพี่อาบอกไอ้สัตว์
เขากำลังสื่อเล่นอย่างนี้เฮียจะไปลุ้น
อืมพูดแล้วเจ็บเจ็บแสบเหลือเกิน
เจ็บแสบอีกก็เพราะมึงถอดใจแล้วไง
ต่อใจเจ็บแสบเดี๋ยวไปตัดใจเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ
เต็มที่
อะไรอะไรกัดอ่ะ
ต้องตีเลยจะรูปบาสรูปหน้า
ตามเกมอะไอ้เหี้ยถ้ามันแพ้
ปาทานรูปพัก
ก็ต้องแพ้นะ
ได้เหรอ
เล่นแพ้ไปแล้วพลาด
ขอเข้าที่เบ้าตาซ้ายเหรอ
จะไปนั่งแบบ
เออมาทานรูปพักอ่ะ
เอ้ยกูขอเข้าที่เบ้าตาซ้ายได้ไหม
ไม่ไหวละไอ้พวกนี้ต้องโดนก่อนมาละ
มีปาปิก้าพี่
เฮ้ยมีซุปเปอร์ปิก้ามาเร็ว
ไปพี่
ไปพี่
ไปครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับครับ
ไปกันพี่ไปครับ
ข้าวพี่
คุณใดๆโลกนี้ไม่มีที่เฮ้ยบาริวคูณสามว่ะ
เฮ้ย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยอยู่ไหนวะ
อยากได้คุณเอ้ยอยากได้อยากได้เบอร์เร็วเนี่ยใช้คุณสองรอบมาละ
ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีความมาดิ
ลอยลอยลอยกูยิงกำแพงบ้านโอ้โหเย็นลูกยิงกูปางตายเลยไอ้เหี้ยโอ้โหไร้จังอะ
เกือบตายเหี้ย
กูยิงกำแพงบ้านเพื่อน
ไม่ได้ยิงมึงไอ้เหี้ย
โอ้โห
ข้าวเกือบตาย
โอ้โห
ผมว่าร้องเพลงพอนะไปอุ้ม
อยากได้ปืนเคราะห์ว่ะ
เฮ้ยกูเจอแบบ
เอเคเอาปะล่ะ
เอาเอาเอาอยู่ไหน
เอเคอยู่ในบ้านบ้านกลางบ้านกลางชั้นหนึ่งห้องขวา
พักก่อนหนึ่งเพื่อน
บ้านไหนวะบ้านกลางชั้นหนึ่ง
บ้านกลางของกูอ่ะบ้านของกูอ่ะหลังข้างกูอะเพื่อน
เจ็บตรงเจ็บอยู่ป้อมป้อม
มาร์กดิ
เออ
ป้อมป้อมที่ผมมาไงพี่
เออ
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งห้องขวา
เฮ้ยเจอแล้วเอเคส
เออไอ้แค่เราเจ็บอีกตัวนึงอยู่ทางขวาในคอนเทนเนอร์
มีแม็กดำกับ cheek pad ป้ายกิน
นะครับ
อะไรนะพลอย
แม็กดำกับ cheek pad
เอ้ยมาแล้วเงินกู
อะไรแพดๆนะ
แม็กดำกับ cheek pad
อ๋อมีแล้ว
นะสำหรับการ subscribe
มีหรือเปล่ากูจะเอา
เฮ้ย
อ๋อไม่มี
ไอ้ไอ้ฝั่งมึงอ่ะยังมียังมีเศษที่เศษเหลืออยู่
เอามี cheek pad ให้บอยเพิ่งเจอเลย
ซ้ายมือมึงอ่ะ
สวย
ไอ้ที่มึงยิงคือที่ขวา
ชุบยังอ๋อไม่ชุบ
ลงมาดิ
ชมไม่ชม
ครับสวัสดีจุ๊บด้วยนะครับ
ลงมาดิกิน
เออ
ไอ้กินลงมาดิ
เออ
เออ
ยัง
อ๋อโอเค
มีกิฟแท่งเหลือปะ
ไม่มีเพื่อนยังไม่มีใช้เลย
คนระเบิดอีกลูก
ขอบคุณมากนะครับโอ้เจ้าหมอยอีคือ
นอน
อ๋อ
ไปไปดอกไปแล้วข้างหน้าเพื่อนแม็กซี่สิบ
เจอเพื่อน
ไหนสวย
มันติ่ม
ติ่มแบบติ่มจัด
เฮ้ยบอย
บอกมีกิฟแท่งเปล่า
ไม่มีพี่
แลกกับสามเหลี่ยมไง
เหมือนผมทิ้งไปแล้วอ่ะสักสักที่หนึ่งอ่ะ
โอ้บอกให้เก็บเฮ้ย
อันนี้คือจบไฟแล้วเหรอ
ยังยังยังพี่มันเหลือเศษอยู่
เอาเหรอ
ตัดคิวไปแบบที่ละตัวสองตัว
เราแวบเข้ามาฟาร์มซะหน่อย
ได้แบงค์ฟาร์มด้วย
เราไปช่วยก่อนเพื่อนไปช่วยก่อนเพื่อน
กูอยากได้กิฟแท่งอีกอันนึง
ผมมีผมมีผมมี
เอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยแบริวบาริวบาริวใครปะ
ใช่ใช่
มันติ่มแบบติ่มจัดเลยว่ะ
ใครปะแบริวใครปะ
เอาเอาครับพี่เก็บมาให้เหรอ
ไม่เก็บไม่ได้ดิมันเหลือมันเหลือ
ตัวแล้วพี่โอนยิงไก่มาก
บายแจนบายแจน
ตรงนี้มีกิฟต์แท่งสองอันนะไม่ใช่เอาอีกปะ
เอาครับ
พี่เอาอันหนึ่งอะ
จะได้เบอร์ริวครับ
เอาเอาไปแต่สามเหลี่ยมพี่จะได้ทิ้ง
ไม่เอาอะไรพี่
ก็กูก็บอกเบอร์ริวมึงไม่มาเอาอ่ะ
ไหนอะ
กูพูดอยู่เมื่อกี้แบริวแบริว
อะไรวะ
ไอเป็ดยังถามเลยว่าพี่จะเก็บมาให้ผมเหรอครับ
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอที่ไหนอะ
ไอเฮียหลังไหนวะ นี่นี่หลังนี้เอามาร์คสองรุ่น
โอเคไม่ไม่เอาละฆ่าเลย
ข่วยก็พูดอยู่
ไม่กูไม่รู้พูดกับตัวเองอะเบอร์ริวเบอร์ริวเบอร์ริว
เฮ้ยสัตว์มีคนยิงกูอ๋อไม่แจนยิงกู
ใช่บูสวิตพี่
อังชาย
ที่นี้มีแต่ของอร่อยฮะตามสะดวกครับ
กิบช่าง
ได้เหรอหมอย
ชายน้องคลิปแท่ง
อุ้ยโดนด้วยโดนด้วย
แม่เดี๋ยวมึงโดนกูเหี้ย
เราไม่มีรถปะ
ใช่เดี๋ยวผมวิ่งไปซัดมันเลย
ไม่แล้วในในในนี้เคลียร์ยัง
ยังพี่ยังไม่เหลือมันงูอ่ะมันมันไม่โผล่เลยพี่ผมหามันนานมากแล้ว
เอาเอาแบบล่าสุด
ไหนแล้วเอาให้ใครโน้ต
ล่าสุดก็คือผมยิงตายตรงที่ตรงไหนได้บ่
ตรงนี้ตรงนี้คือล่าสุดนะพี่บอยตรงเนี้ยมันมีที่หนึ่ง
มีใครยิง
ซ้ายตายไปตัวหนึ่งยังน็อกอยู่แล้วฝั่งไอ้เคียเนี่ยเหลือตัวหนึ่งแน่ๆเนี่ยสองฝั่งเนี้ยเหลือ
มาดิเฮีย
โอเค
คุณตี้
ใครมันเอาเฮียอะไรแบบเบาๆเก็บเสียงยิงมาไกลๆวะเป็นบ้าเหรอไอสัตว์เอสเค
นี่บ้านตรงที่พี่ยิงตายตรงนี้ป่ะบ่พี่จะไปเก็บของ
ใช่ใช่ใช่ผมป้อมของเพื่อน
เฮ้ยแม่งยิงต่อไม่พักเลยเหี้ยเลยถือว่าปั่นใช้ได้เลย
มันอยู่ไหน
ไม่รู้เก็บของเนี่ย
บ้านแจนเนี่ย
ไปแจนไปแจน
มีรถด้วยบ้านแจนมีรถด้วยสัตว์
ใช่ใช่
ที่โรงจอด
ไอ้คามัน
ผมไม่มี first aid สักอันเลยว่ะพี่บอยมี first aid เดี๋ยววะ
มี
มีมีมี
มีห้า
มีห้าเหมือนกัน
ไม่มีสักอันเลยสวยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วไอ้เหี้ย
ไหนว่าบ้านแจน
มายิงมาจากบ้านแจนในเคสอะ
ป้าเปลี่ยน
มันจะยิงไม่หยุดเลย
เอ้าโหไปยิงไม่โดนหัวได้ไงวะแต่อยู่เงี้ย
นี่คือบ้านใจจริงตลอดเวลาเลยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่อยู่ตรงลงรถอะเราวิ่งไปซัดหน้ามันได้เลยนะตัวเดียวเอง
รอเฮีย
อะไรกินแท่งอีกป่ะ
โอ้
พอแล้ว
โอ้ยยิงอีกแล้วอะไรบ้าเหรอเออ
ขึ้นไปซัดแม่งเลยแล้วตรง
รอเฮีย
แม่งเลยอ่อนละ
ติดปะ
เฮ้ยมาวิ่งไปบ้านขวา
สองนัดนะสองนัดนะอยู่ตรงเนี้ย
บ้านขวา
บ้านขวาสุดอะโอเวอร์เอง
ๆ cover ไว้เนาะ
เพลงอะไรดีอ่ะ
อะไรอะไร
again
เฮ้ย
วิ่งไปลงรถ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 
เฮ้ย
เสื้อแดง
มันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถป่ะเดี๋ยวจะ
ขึ้นมา
ขึ้นรถขึ้นรถ
ติดแดกจังอะไอ้เหี้ย
มันขึ้นรถเหรอ
เออแต่ยังไม่ขับออก
ฉีกซ้ายมานะเรามี buggy สองคันแล้วก็ถ้าฆ่าได้มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ไม่เห็นว่ะ
มันขับล่อเปล่า
ยังอยู่
เดี๋ยวเคยิงรอด้วยอย่างชอบ
มันก็จะลากไปหนึ่งคิว
ในอู่รถเคลียร์
มาดีเกียร์ขึ้นเมื่อกี้ละ
จริงเหี้ยไอ้สัตว์ว้าวเหรอว้าวเหรอว้าวเหรอ
เฮียครับเร็วคุณน่าจะบิดด้วยครับ
เขาเรียกตีลังกาไอ้สัตว์
ยิงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เป็นว่าวเหรอเฮ้ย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 
ลืมหาหมอแล้วน้ำมูกไหลเยอะ
จังหวัด
อ๋อ ไปแล้วมอเตอร์ไซค์
ลาแล้วแก้วตาสัญญา ไปไหนเออ
ไม่เอาเฮ้ยไม่เอา
อุ้ย
อ้าว
อะไรเจ้าไปด้วยครับ
กูเล่นไปก็ได้ไปเกี่ยวไปไป
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เจ็บรถใครวะใช่หรอ
ได้เหรอพี่มาพี่มา
แอบ
หาก่อนหาก่อนอาจจะหูฟาด
เอ๊ะเป็นจริงนะใช่เหรอ
บ้านเปิดแล้วด้วย
ครับถ้าไปลองสวัสดีนะครับผม
น่าจะตามฝาดพี่
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะครับแป๊บนึงนะ
ไอสัตว์ไฟตัวนี้ก็ตายพอดีดิเหี้ย
สวัสดีครับพี่นวัด
โอ้โห
เสียงเสียงเสียงเบรก
ไอ้เหี้ยแก้มสมจริงแตก
โล่งเหรอวะเป็ด
สมจริง
ไปไหนดีน้องชาย
พี่
ไปไหนดี
ผมต้องไปโซนนี้ว่ะแล้วเราขึ้นต้องขึ้นตรงนี้ว่ะ
โอ้โห
แต่ว่าเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถอยู่หน้าเราเลยเป็ด
ไหนนี่จนนี่จนนี่
ไหน
สายมือเนี่ย
ผมเลยนะผมเลย
เขา
จอดจอดจอดเขาก็มาดิ
Microphone
ผมพี่ชนได้นะตรงเนี้ย
ไม่ขับหนีหรอ
ไม่ไม่ได้ขับหนีได้ขึ้นมาแล้วพี่บอย
ไอ้บอล
เจ็บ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 
บอก
เก๋
ตาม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 
ไปเลย
เป็ดขวา
เอาไปไหน
นี่นี่มาร์คไอ้ตรงมาร์คเป๊ะ
เรื่อง
มาร์คตัวมาร์คตัว
เราต่อแล้วพี่เราต่อแล้วเราต่อแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่
เดินเลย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 
นะ
เฮ้ยซ้ายสุด
ไปยิงขึ้นมาดิขึ้นมา
ผม save ผม save ผม save บ้านยิงผมเมื่อกี้
เฮ้ยมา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 
เอาผมรู้ผมรู้พี่ไหวพี่ไหว
ไปดิ
บ้านบ้านยิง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 ตรง mark สองช่วยหน่อยเป็ดเป็ดต้องนอนนะเป็ดถ้าเป็ดเป็ดลูกแตกนะ
แกผม
หัวแตก
ไอ้โบ
ขึ้นไปตัวนึงนะพี่มาร์คสี่
ตัวให้
ปากโอเวอร์หน่อย
เอาจากขวาเลยเอาจากขวาเลย
เออ
อยู่บ้าน
มาร์คสี่ตัวนึงมาร์คสี่ตัวนึง
เฮ้ยมาตรงนี้
เป็ดคนเดียวไหว
ได้แล้วได้แล้วผมเล่นด้วยผมเล่นด้วยเฮ้ยเอาไปอีก
เป็ดดูหลังให้เพื่อนหน่อยเป็ด
ผมดูอยู่ดูอยู่
พี่กินมาผม
กูตามสวยบ้านตัวนึงบ้านตัวนึง
บ้านตัวนึงพี่กินมาผม
กูตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่ เป็ดมีรถขับผ่านไป
เจเซอร์บอสข้างหลังผมยิงน็อกไปตัวหนึ่งนะ
ตรงอะไรตรงวะพี่
เออบ้านบ้านบ้าน
ปิดมุมบ้านด้วยปิดมุมบ้านด้วย
ตรงนี้เคลียร์ละ
เฮ้ยมันไปชนบ้านเหรอพี่
ใช่แล้วมันไม่โดนอ่ะ
ไม่รู้งงเหมือนกัน
กำแพงปูนกำแพงปูน
ใต้ล็อก
กำแพง
โอ้ย
เห็นแค่นี้ว่ะเห็นแค่นี้ว่ะ
แล้ว
กำแพงนี้มันมันไม่มีใครมาชนได้เลยนะเว้ยกำแพงมาร์กูอ่ะ
ตามให้หน่อยเป็ดเป็ดไอ้กินกิน
เออ
โบตามให้หน่อยโบ
อันนึงพี่
รอ
ตรงนี้มีตรงนี้มีคุณแปด
พร้อมละพร้อมละพร้อมละ
เป็ดกินเออคำไว้คำไว้คำไว้
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ขับมอเตอร์ไซค์มาช่วย
ช่วย
เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
เราเป็นรถสามคันนะเพื่อนจอดบ้านนี้มั้ง
เดี๋ยวพี่
อยู่ไกลอยู่กูเก็บของนะไม่ได้ช่วยแล้ว
พี่วานขอเก็บบอลลิวแป๊บนึงดิ
เก็บไปดิ
โอเค
เก็บไปดิไอ้โง่
มันขับเหมือนแบบ
ล่อเออ
เอส แอล อาร์
เรากลับไปตีบ้านข้างหลังเพื่อน
รอดูวงดีกว่าพี่
บ้านหลังตีกันอยู่
พี่มาเป็ด
เชื่อให้กูยังไม่มีแม็กดำปืนกลนี่หว่า
คนที่ตรงกูตรงกูเพื่อนตรงกู
ได้แล้ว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 ได้
บ้านหลังตีกันอยู่ตีกันอยู่ตอนซ้าย
โอเคครับ
ต้นขวาเคลียร์นะทางเนี้ย
พี่บอยเราจะกลับขึ้นไปเล่นบนเขาไหม
กลับดีกว่าตรงนี้ไม่ work
โอเค
เดี๋ยวฮะ
พี่กิน
อืม
ต่อกันเลย
โอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาล็อกเดี๋ยวกลับมาล็อกเดี๋ยวกลับมาล็อก
น็อกตัวนึงบ้านน็อกตัวนึง
ไอ้กูไม่ได้ล็อกกูช่วยไปก่อน
มา
หนึ่งเหรอ
เออมัน smoke เลยตรงเนี้ย
ผมไหมผมไหม
คือพี่พี่พี่เริ่มจากตรงนี้ได้ที่ผมขีดอ่ะที่ผมขีดค่าเออมันเป็นใต้เนินอ่ะคือมันตีกันที่บ้านตายเว้ย
เออกำลังวิ่งไปมัน smoke อยู่ตอนเนี้ย
ได้ก็ใน smoke แหละคือมันเป็นคน smoke เองแล้วมันน็อกมัน smoke เพิ่มแล้ว
เดี๋ยวซักกันน็อกแล้ว
ผมมากด
ระวังบ้านขวาใกล้ด้วยระวังบ้านขวาใกล้ด้วย
บ้าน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 ขวาใกล้เกียร์พี่มันตีบ้านซ้ายกันอยู่
โอเค โอเค
ไปแล้วชั้นหนึ่งบ้านนี้สองตัว
มาตีฝั่งนี้มาตีฝั่งขวามาตีฝั่งขวา
ตามอยู่บอลฟังกูบ้านกูมากันมีสองตัวบ้านมักสี่เห็นปะ
ใครไม่ทันเปล่าใครไม่ทันเปล่า
ผมผมจะไกลผมไกลพี่
รอก่อนรอก่อนรอก่อนกินรอก่อน
ถึงกูถึงกูถึงกูถึง
ต้องรีบต้องรีบรอบวกก่อน
กูกูไปเช็คเด็กก่อนเฮ้ยเด็ก
ชั้นสองไอ้ยาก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 ถอยก่อนไปหายเป็ดดีกว่า
อยากมาหรือว่าไปชิดบ้านแล้วอ่ะ
เออเออไม่เป็นไรให้เป็ดทำไว้
ไปเล่นกับซ้ายก็ได้เป็ดชิดบ้านแล้วถ้าตีตีกับซ้ายได้นะยังตีได้ยังตีได้
โอเคโอเคโอเคกำลังวนไป
บ้านนี้คนละตี้นะมีอยู่สามตัวอยู่ในบ้านอ่ะ
โอเคชิดบ้านแล้ว
เออ
ห่างนะห่าง
แต่พี่ดูขวาให้ทั้งนั้นอ่ะ
ค่อยๆเปิดน็อกทีละบ้าน
โอเคออกซ้ายออกซ้ายให้ให้เป็ดมาดูขวาไป
กูมาขวาสุดอยู่กูมาขวาขวา
พี่เกมพี่ดูให้
เดี๋ยวละซ้ายยิง
หลังยิงมาวันนี้เอ้ยบนเขายิงมาบนเขา
บ้านน็อกบ้านน็อกตัวนึง
บ้านซ้ายน็อก
บ้านแดงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่บ้านน็อกตัวนึงชั้นสองน็อกนะมันเหลืออีกสองตัว
เข้าใจ
มันชุบไม่ได้นะถ้ามันชุบพี่เห็น
พี่วายผมเอา
กูมีไฟนะกูมีไฟกูมีไฟ
กูซ้
เหลือตัวนึง
ำปั๊มเลือดอยู่ข้างนอกกูปั๊มเลือดอยู่ข้างล่างนะ
ไม่มันต้องมีตัวนึง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันมีสอง
รอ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 ตั้งใหม่ตั้งใหม่ไม่ต้องรีบ
เออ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 
reset ไปก่อน reset ไปก่อนไว้เป็ดเข่าใช่ไหม
ใช่เขาน็อกเขาน็อกเขาน็อกแล้วพี่เขาน็อกแล้ว
เออ
บ้านนี้
มีตัวนึงมีตัวนึง
บอกพี่
พี่พี่พี่ขวาพี่ขวาพี่ขวา
อีกสอง
อ่ะพี่ฉีกขวาพี่ฉีกขวา
กูเห็นอีกสอง
เฮ้ยพี่
น็อกข้างล่างน็อกข้างล่างน็อก
ผมเห็นหน้าบ้านเห็นหน้าบ้านชัดเลย
ชั้นสองน็อกอยู่
อ่ะชัดเลยชัดเลย
ระเบิดน่าจะได้
ข้างบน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 อยู่หลังสุดได้ยิน กินระเบิดกูกินระเบิดกูเพิ่งเพิ่งปาไปลูกนึง
รออยู่รออยู่
น็อกไป
เอาเอาเอา
มีตัวหนึ่งนะ
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ซ้าย
หมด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  nice
เย็ดลู
บนเขาเหลือบนเขาเฮ้ยเราเรากลับได้ว่ะบนเขาต้องมา
บนเขาได้เออ
รอได้ไงวะเราไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไถเขายับเลย
เออไอ้เหี้ยไถ
รู้ว่ากูถ้ากูบ้าใส่หมด
เห็ดเห็ดมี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 
เหี้ย
ที่อะไรอยู่ไม่รู้ เห็ดมีนะตรงเนี้ย
เห็นแบบ
สามตัว
เขาต้องลงมาฟรีๆเนี่ย
มันลงมาเรียงดีกว่า
ยัง ยังไงเป็ด ไปดูแล้วสัตว์เอ้ย หน้าหีจัดเลยกูบอกเลยเฮีย
อะไรพี่
ใส่ข้าง
ได้เหรอ
มันขึ้นไปบนเขาขึ้นไปดักบนเขา
เย็ดลูกมันของจริงจัด
แต่มันแต่มันมากสุดก็สองตัววะ
มามาเฮ้ย option กูหมดแล้วนะเว้ย
กูมีสมองสามลูกก่อนนะ
มันโดนมันโดนมันโดนเฮียมาไป
มาไหน
เห็นแล้ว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 
ตัดเครื่อง
ได้ปะ
จอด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 
กูมา
จอดว่าจอดว่า
ถึงแล้วถึงแล้ว
รถมารถจิ๊บมา
โบรถตกตัดซ้าย
โอ้ยเฮียยิงน็อกยากกว่าไอ้สัตว์เยอะเดี๋ยวมันจะชนกูเอา
เขาให้การดีกว่าบ้า
มาดิ
หน้ามีพึบเลยนะ
เป็ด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 พี่ว่าเราต้องติดเขามักสี่ว่ะ
มาแป๊บกูโดน
เก็บดับ เราไปโซนเลย
ไม่ได้พี่มันซักกันอยู่มันซักกันอยู่
ฟังฟังฟังตรงนี้มีตี้หนึ่ง mark สอง
ตั้ง
เชิงไว้ อย่านะ มันมันเอากันอยู่มันเอากันอยู่ ไปโบ
ไปไรครับ
กูไม่มี option ว่ะไอ้โบ
สตัก
มันตายยังโบข้างหลังอะ
ยัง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 พี่มันหัวแตกเดียว
กูดูโซนซ้ายอยู่โบ
ผมดูมันออกขวาดูมันออกขวา
ดูซ้ายอยู่กูดูซ้ายอยู่
บ้านนี้มีสองตัว
บ้านนี้มีสองตัว
โบถอยมาถอยมาวิ่งถอยมา เออวิ่งถอยมาเลยกูดูให้อยู่วิ่งถอยมา เวมันออกขวาชัวร์ๆโบมันออกขวาชัวร์ๆมันน่าจะมาโผล่ตรงนี้โบ
นี่นี่มันจะเดินนะ
mark สองโบไปดัก mark สอง
เฮ้ยพี่กีพี่กีพี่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 ชิดพี่ชิดบ้านได้ป่ะทางเนี้ย
ไม่ได้ไม่มีคน
ไอ้โบมาปิดหลังกูก่อนโบ
ไม่มีสองคนเป็ด
เอาหลังให้เคลียร์ก่อน
กูดูได้
เออกินดักไป
ในบ้านมีสองคนเป็ด
เออพี่ฆ่ามันดิ
เดี๋ยวดิเย็น
เดินไล่โบไล่ไล่ขอบวงเลยโบ น่าจะต้นไม้นั้น เห็นที่กูมาป่ะ
พี่กินกลับไปช่วยก็ได้พี่นั่งดูแล้วล่ะ
ทันนะทันนะทันนะ
เออเผื่อเขาเผื่อเขาน็อกกัน
ปล่อยว่าพวกมึงสองคนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เผื่อมัน
ไป
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
อ้าวชี้อ่ะ
อ้าว
เฮ้ยมันหายไปไหนวะมันจุ่มวงเหรอ
มันวิ่งไปป่ะพี่
โบรถมาเลยโบเอารถมาเลยโบรถมาเลย
เฮ้ยมึงฟังกูบ้านฉันตก
เอามาไซค์นะพี่
มาดักได้มาดักได้
ไม่ไม่มาเล่นขอบวงเลยโบไม่ต้องเอารถก็ได้เอามาเล่นขอบวงเลยเล่นขอบวง เชี่ยนั่นมันไปไหนวะ
มึงยังไม่แข่งครับ
ไม่ใช่มันตายไปแล้วนะไอ้โบ
ไม่มีมันมีเวนึงพี่บอยมันออก
เดิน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 สองตัวสองตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมตบให้จากขวาสุด
ไม่ต้องดันนะเว้ยแค่นั้น
เอาตรงนี้ มีตัวหน้าบ้าน
เนินหน้าบ้านใช่ไหม
หน้าประตูหน้าประตู หน้าประตูบ้าน
คิดได้นะคิดได้นะจะคิดอ่ะ
เข้าชกเข้าชก
อะไรเนี่ย
นอนอยู่นอนอยู่ด้านหน้าเลยกูกูรอแม่เข้าบ้าน
วงบีบแล้วพี่
เออกูรออยู่
ตามตามเราเนาะ
ตั้งตามก็ได้วิ่งออกไป
ถอยถอยมาถอยมา
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
ไม่ไม่ตามได้วิ่งออกไปด้านซ้าย
มาแล้ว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 
ดูข้างหน้าไว้กูดูข้างหลังให้อยู่
ผมต้องวางยาพี่
กูจะมาให้ของวงนี้มีคนของวงนี้สี่เดี๋ยวมันต้องวิ่งมาประมาณสามตัวอีกตีหนึ่งอ่ะอีกตีหนึ่งประมาณสามตัวกูเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอเค
อย่าให้มาเมื่อกี้เนี่ย
ไปดักไว้
ร้อยห้าสองตัว
เฮ้ยสวย
โดนหัวไปแล้วเนี่ย
ผมไป
กูน็อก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 กิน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 กูน็อก
ไปชุบ
ดึงเลยกิน
ไปไปเพื่อนออกซ้ายไปเฮ้ย
ใครวะเย็ด
ใครวะ
โอ้ยอะไรไม่รู้อยู่ข้าง
มันคือตีเศษบอมันคือตีเศษแบบเนี้ย
สีเลยยัดแม่กำลังมันๆเลย โอ้ย
นี่มาเล่นครับมาเล่นมาเล่นมาเล่น
มองมันอยู่บอยมองมันอยู่
ตัวยิงพีเออมันคือตัวยิงพีเว้ยตัวเนี้ยไอตัวเศษตรงเนี้ยแม่งเหลือตัวเดียวแม่งติด
เฮ้ย ข้างขวานี้ข้างขวานี้เขาวิ่งมาสองตัว
เดี๋ยว
ที่บ้านกู
ดูเช็คดูกูตัวเซลดูตัวเศษก่อน
เออ
ตัวเศษมีตัวหนึ่งเว้ยระวังด้วย
ไอ้เนี่ย
ไม่เมื่อกี้เนี่ย เออ
ไม่เห็นแล้ว
โดนจบตาย
อุ้ยโอ้โหไอ้ดำรอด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  รอดจริงปะวะรอดจริงปะวะ กูต้องการเข้าวงกินกูต้องการเข้าวง มึงสู้มัน
พี่กินไปยืนไปยืนดูด้วยพี่
ยังไงก็รอดยังไงก็รอด
กินรอแตกกิน
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
แตกเพื่อน อ้า สามตัวกินสามตัวกินขวาสามตัว
เดี๋ยวดีกันกันเต้
สนายยิงกูไอ้เหี้ย
เออกำลังมันๆเลยแม่เจอกูชก
ไม่ระวังตัวไง
เมื่อไหร่วิ่งไอ้สัส ยัดแม่บอกไม่ระวังตัวอีก
แม่งมาไงวะไอ้เหี้ย
ดู
อุ้ยอยู่ไหนอะ
สายต่ำมันใส่ชุดหมอยเหี้ย
อ๋อ
เหี้ยกำลังใส่ชุดหมอย
เลยแม่
เออไม่มีสับในครับกูไอ้สัตว์
โคตรเยอะเลยสัตว์เอ้ย
พี่ต้องดูพี่ต้องดูจอ